นี่ดีใจมากๆครับผมที่ได้มาร่วมงานแคมเปญกับ Air c a r r i e r รเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่แบบกิจกรรมที่ดีมากเพราะว่าเป็นการเซฟค่าไฟถือว่าแบบเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็ผมเชื่อว่ามันเซฟค่าไฟไม่พอเซฟเงินในกระเป๋าแล้วก็เซฟโลกของเราด้วยคนระับ่วอมเราด้ย๋อในส่วนของ Air Carrier ผมว่าจริงๆคือสวยทุกสีอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าทุกสีมีความโดดเด่นแล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองแล้วก็แอร์แคริเออร์เนี่ยมีสีให้เราเลือกเยอะมาก <S <S ผมว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยเป็นไงบ้างพอเห็นพี่ได้เล่นกิจกรรมของแฟนคลับด้วยเป็นไงบ้างครับนะโมอันนี้ดีใจมากครับผมเพราะว่าจริงๆคือแฟนคลับได้ของรางวัลเนี่ยผมนึกอยากได้เลยแล้วก็รู้สึกว่าพ,พี่พี่แฟนคลับเนี่ยน่าจะแบบคุ้มแล้วก็ดีใจแทนเขาด้วยที่ได้รางวัลครับโอเคขั้สุดท้ายนี้อยากให้ดูฝกักกคมเปญของแคริเอร์แบบทุกนือน้อ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมให้ร่วมกันเซฟค่าไฟในแบบสไตล์ของตัวเองหรือว่าถ้าคิดไม่ออกเนี่ยก็แค่ใช้แอร์แค r ิเอรครับแค่นี้ก็เซฟค่าไฟแล้วครับคโอเคค่ะคุณฟ้าอยากจะถามเรื่องงานละครนิดนึงเคือบอกว่าบรรยากาศของการฟิตติ้งละครของสายคณะย่าสเป็คบ้างคะบรรยากาศงานวันนั้นเอบรรยากาศวันนั้นก็เป็นทั้งการฟิตติ้งเรื่องวงสายคณะย่าสแล้วก็มีการถ่ายเขาเรียกว่าไพลอตไปด้วยครับก็วันนั้นสนุกมากแล้วก็ พี่พี่นักแสดงแต่ละคนก็คือทับข้างแล้วก็รุ่นใหญ่มากก็จะมีอย่างเช่นแบบพี่ตงเนงพี่ดอมพี่ตุ๊กแต่ละคนคือโอ้สุดยอดมากๆด้านการแสดงเอเรื่องนี้ต้องร่วมงลานกับใครนักแสดงพี่โมโมนชนก,กด้วยใช่ครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลยครับที่ได้เล่นกับพี่โมโมนชนกชื่อเรื่องว่าวงสามคณะญาติก็ พี่โมจริงๆคือเป็นคนน่ารักมากแล้วก็เป็นเฟรฟลีมากๆแล้วก็มีอะไรก็คือคุยกันได้เลยพี่โมก็แบบตรงๆแล้วก็เป็นกันเองครับในบทที่คุณรับบทเป็นอะไรยังไงบ้างรับในเรื่องวงสาคณาญาตดบูก็รับบทเป็นอารันครับอารันเนี่ยเขาก็จะเป็นเพื่อนกับพี่โมมุนชนกซึ่งพี่โมมุนชนก,ก็เป็นนางเอกผมก็จะเรียนมาด้วยกันที่ต่างประเทศแล้วก็ในเรื่องเนี่ยผมเป็นเกี่ยวกับช่างภาพด้วยเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็ เป็นช่างภาพชื่อดังในเรื่องครับเห็นว่าเี้เป็นเรื่องกี่วกับละครละครแนวแนดาร์คคอมดี้อะไรอย่างเงี้ยเราม่ได้ฝักตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันใกล้เคียงกับตัวเราเป็นควสุขสนานหรือว่ายังไงอ๋อถ้าในเรื่องของคาแรคเตอร์ผมเนี่ยก็คือปกติผมอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องกล้องหรือว่าเรื่องการใช้กล้องท่าทางอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องมีการไปเรียนรู้หรือแบบสังเกตเพิ่มว่าพี่ๆช่างกล้องเนี่ยเวลาเขาถือกล้องเขาถ่ายภาพเนี่ยเขาทำยังไงเพราะว่าในเรื่องเราเล่นเป็นแบบช่างภาพชื่อดังเลยเราก็ต้องแบบ มีมูฟเมนต์ในการถือกล้องในการจับว่าจับยังไงก็ต้องไปศึกษาตรงนี้เพิ่มสมกวนที่เราเล่นมันไม่รู้จักใจตรงไหนบ้างไม่ราเรื่องเพอาตในคาแรคเตอร์ตอนนี้ยังไม่มีเรื่องที่หนักใจครับผม,มเพราะว่าผมรู้สึกว่าพี่ๆนักแสดงแต่ละคนก็คือสุดยอดอยู่แล้ว<ม>แล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่เข้าเล่นด้วยกันเนี่ยเวลาเขาส่งอารมณ์มาเนี่ยโอ<ฮ>้โหผมน่าจะแบบอารมณ์มาเหมือนกันเพราะว่าเขาส่งมาเต็มอยู่แล้วอันนี้เปิดกล้องถ่ายทำไปเนีอยเขาหอยังไงทีนี้เส ตอนนี้ยังไม่เปิดกล้องครับก็จะเปิดกล้องประมาณเดือนหน้าครับผมและจะได้รับชมกันเมื่อไหร่ยังไงคะสหรับละครเรื่องนี้ช่วงไหนเรื่องวงศาคณาญ,ญาติผมว่าน่าจะได้รับชมประมาณช่วงกลางกลางปีหน้าครับตอนนี้มีเรื่องเดียวใช่ไหมคะตอนนี้มีเรื่องเดียวครับแล้วก็มีแล้วก็มีเรื่องอ๋อตอนนี้มีเรื่องวงศาคณาญ,ญาติแล้วก็เรื่องหนึ่งคือเรื่อง In t e r In My Heart ครับผมก็เรื่องนี้ก็เล่นกับที่ไปเฉวังก็กําลังรอออนแอร์อยู่ เก็นอก้องจะจัตัวอละครเราอยีรายการรายการอ๋อรายการก็มีผลงานที่ออนแอร์ตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งรายการครับก็คือรายการ Food Truck b a t t l e s e a s o n 2ครับก็ออกอากาศทางช่อง8ทุกวันเสา,าร์บ่ายโมงครึ่งครับเอ้ยขอโทษครับทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งครับรายการเป็นอะไรับเป็นการรายการแข่งขันทำอาหารครับแล้วก็แข่งกันว่าใครทำยอดขายได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ จริงๆก็มีติดต่อมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงอันนี้ตอนนี้ผมที่จบปี4แต่ว่าตอนที่ติดต่อมาเนี่ยอาจจะเป็นตอนที่ช่วงปี1ถึงปี4ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมแบบค่อนข้างเรื่องเรียนมากๆโฟกัสมากๆแล้วคราวนี้เวลาที่จะรับงานก็จะรับช่วงที่แบบเสาร์อาทิตย์หรือว่าไม่มีเรียนอย่างเงี้ยครับก็เลยเวลาเรื่องที่รับมาแล้วเนี่ยอาจจะติดคิวถ่ายเวลา งานที่ติดต่อเข้ามาก็เลยแบบอาจจะยังไม่ได้รับเพราะว่าติดเรียนด้วยนะครัต้องมีโอกาสที่ปุ่นสนใจเกี่ยวกับเรื่องละครญี่ปุ่นบ้างตรงไหนก็อยากจะไปชิมรังมดเรื่องละครแนวนี้ถ้าไรอะไรยังไถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสแล้วก็ต้องดูบทดูว่าเราแบบชอบหรือเปล่าดูบทด,ดูหลายๆอย่างแล้วก็ดูว่าคิวได้หรือเปล่าก็ถ้ามีโอกาสก็ก็ได้ครับก็ก็อยากลองแล้วตอนนี้คือยังไม่มีติดต่อเข้ามาในคลิปในช่วงนี้อ๋อในช่วงนี้ก็ไม่แน่ใจมี อ๋อก็มีติดต่อมาอยู่ครับแต่ว่าติดคิวเพราะว่าตอนนี้แบบกำลังจะเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งด้วยแต่อีกเรื่องนึงบอกได้หรือยังอีกเรื่องหนึ่งยังบอกไม่ได้ y ยังยังเป็นแบบซีคริตอยู่ครับสบามันจะแบบแบบแนวแบบที่เราพูดไปคาเลคเอ่อคาแรคเตอร์ผมแบกแนวแน่นอนครับทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นผมในมุมนี้แล้วก็ผมว่าน่าจะทุกคนน่าจะแบบรู้สึกแปลกแปลกกันไม่เคยเห็นผมมุมนี้ <laughs> <t> ต้องรอดูครับอ่ะได้รับปริญญาแล้ว ได้รับปร,ริญญาแล้วก็ดีใจครับรรู้สึกว่าเรียนจบแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเต็มที่กับการเรียนพอเราได้รับปร,ริญญาสิ้นปีนี้เนี่ยผมก็ตอนนี้ก็โฟก,กัสกับการทํางานเต็มที่ครับถ้าเรามีทันที่จะอยา,ากเรียนต่อองไรียนที่เรียนไหนต้องีู้รื่องงานกถ้าเป็นตอนนี้ก็ยังคิดว่าจะลุยเรื่องงานให้เต็มที่ก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ต้องถ่ายทั้งสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเอางานก่อนแล้วก็ในอนาคตถ้ามีโอกาสก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเรียนต่อ,อยังไงดี